บายดีพี่น้อง หลังจากฝนว่าจะตกกะบ่ได้ตกก็เลยพ่นยาเด้อมื้อนี้ หน้าฝนเฮ็ดงานบ่ค่อยเต็มที่เด้อพี่น้องเด้อ เลยบ่ค่อยได้ลงคลิป พ่นยามื้อนี้แต่อากาศก็ครึ้มๆอยู่ เฮ็ดงานบ่ค่อยได้เต็มที่หน้าฝนเนาะ เฮ็ดได้ช่วงเช้า ช่วงแลงตกก็บ่ได้เฮ็ด ถ้าช่วงแลงตกก็ได้เฮ็ดแต่ช่วงเช้าเด้อ เฮ็ดงานสวนก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดรายวันเนาะ ถ้ามื้อใดบ่ได้เฮ็ดก็คือบ่ได้เงินเนาะ เดี๋ยวก็ยังสิมาถอนหญ้าอีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พ่นยาแล้วก็สิมาถอนหญ้าไว้ให้เขาตัด ถ้าฝนบ่ตกเขาก็ตัด ตึงหญ้าก็ยาวไวกระดอกกระเดี้ยแท้ๆพู้น ผู้ใดเคยสั่งให้ข้อยกินหญ้านี่เด้อนี่ เบิ่งแหน่พู้นอยากให้ซุเพิ่นมากินให้เบิ่งอยู่ จักเป็นหยังคนเฮานี่เนาะ มาสั่งให้กินหญ้าคักแท้ เอ้า เบิ่งนี่แหละ สั่งก็บ่เฮ็ดตาม เขาก็ไปเองหั่นล่ะเนาะ โอ้ย ฝนกำลังสิตก แต่ตอนบ่ายนี้จักสิตกคือบ่ ถ้าตกก็บ่ได้เฮ็ด ถ้าบ่ตกก็ได้เฮ็ดเนาะ พามาเบิ่งพ่นยาเด้อมื้อนี้เด้อ มาชมการพ่นยาใบ ใบมันแตกใบอ่อนก็ต้องก็ต้องได้พ่นกันแมลง บ่ให้แมลงกัด บ่ให้แมลงแทะใบมันเนาะ พ่นยาฆ่าแมลงพี่น้องเอ้ย ใบทุเรียนก็จะต้องให้สมบูรณ์นะ คือมันกัดแล้วมันก็เป็นรูวงวงเว่งเว่งสิแหละพี่น้อง หนอนบ้ง เห็นบ่ เต็มเลย บางเทื่อมันก็ไข่ใส่น้ำนี่แหละ เป็นจุดเป็นจุดเนี่ย ไข่หนอน ไข่บ้ง อากาศก็ครึ้มครึ้ม จะเริ่มชิลิม ละอองยา เอาเอาสามนาทีเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็พอจะมีเด้อพี่น้องเด้อฝากหน่อยเด้อฝากกดไลค์กด นี่ให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป ผ่านบ่ผ่านก็เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้อง จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามากดไลค์ให้จ้า ขอให้ฮั่งให้มีขอให้ร่ำให้รวยเงินทองนั่นละ จ้าสวัสดีจ้า